สวัสดีค่ะพี่ช่างคะพี่ช่างทราบกันหรือเปล่าคะวิธีแกะหน้าจอแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้แท่นแกะหน้าจอเนี่ยเรามีอุปกรณ์ลับนะคะ เป็นตัวช่วยพี่ช่างอยากรู้ไหมมันคืออะไรไปดูกันเลยค่ะ
Wow.
ชุดใบมีดแกะหน้าจอ ที่นี่แจ็คสายฟ้าอะไหล่มือถือและอุปกรณ์เครื่องมือช่างค่ะ ภายในหนึ่งชุดนะคะ ก็จะมีด้ามจับและใบมีดหนึ่งกล่องค่ะ ขั้นตอนการใช้งานไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงแค่แกะตัวด้ามออกจากกันค่ะ และหลังจากนั้นเรานำใบมีดมาประกอบใส่ที่ด้ามจับ โดยจะมีหมุดล็อกใบมีดอยู่ และนำฝาด้ามจับมาประกบปิด บีบให้เรียบร้อยแน่นสนิทหลังจากนั้นก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะ ประโยชน์ของเจ้าใบมีดนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวตัดกาวเพียงแค่กรีดด้านข้างก็สามารถตัดกาวแห้งๆโดยไม่ต้องหยอดน้ำยา ก็สามารถแกะหน้าจอได้เหมือนกันค่ะ
Wow.
เป็นยังไงบ้างคะไอเทมลับแบบไม่ลับพี่ๆช่างต้องมีติดร้านแล้วล่ะค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบคลิปรีวิวสินค้าของเราหรือเปล่า ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวต่อไป ดูรีวิวที่นี่สั่งซื้อสินค้าที่นี่ สินค้าตรงปกไม่จกตา สนใจสินค้า inbox สอบถามเพิ่มเติมได้ เรามีแอดมินรอตอบร้านสายฟ้าของเราจะส่งทุกวันชิ้นเดียวเราก็ส่ง ขอบคุณค่ะ